ความสุขแท้จริง เป็นคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูนะครับ ใครๆก็อยากจะมีความสุขใช่ไหมครับ ทุกวันนี้เราโหยหา เทคโนโลยีมันก็เยอะขึ้นแต่บางทีคนเรามันก็ขาดความสุขนะ เพราะว่าเขาเอาความสุขไปยึดติดอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมครับ บางทีก็คิดว่า มี บ้านหลังใหญ่โตขึ้นอาจจะสุขขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะแต่ขี้เกียจถูมีหลังใหญ่ก็ขี้เกียจถูเรามีปัจจุบันมี3ห้องก็ขี้เกียจถู <laughs> หรือว่ามี เงินทองเยอะขึ้นจะมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แต่กษัตริย์โซโลมอนก็บอกว่าไงครับทุกอย่างเป็นเพียง อะไรนะ กินลมกินแล้ง <laughs> กษัตริย์โซโลมอนก็เป็นกษัตริย์ที่มีสติปัญญามีความมั่งคั่งที่สุดที่พระเจ้าประทานให้ สุดท้ายท่านก็บอกว่าทุกสิ่งเหล่านี้ กินลมกินแล้ง นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกนี้ เมื่อพระเจ้าเขย่าแผ่นดินโลกก็เราก็เหมือนมดแดงที่เกาะอยู่บนผิวส้มใช่ไหม <laughs> ตามนักวิทยาศาสตร์ว่านะเราเดินอยู่บนผิวส้ม เมื่อพระเจ้าเขย่ามันก็ไหวๆไปเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนบนแผ่นดินโลกนี้นะครับ นั้นพระเยซูบอกว่า <clears throat> พระองค์สอนคำเทศนาของพระองค์บนภูเขานะพระองค์มีมุมมองที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิงสำหรับความสุขในโลกนี้นะครับ คือมนุษย์ในโลกนี้คิดว่าความมั่งคั่งจะช่วยเขาได้หรือว่าวัตถุสิ่งของในโลกนี้จะนำพาความสุขมาให้เขาใช่ไหมครับ แต่พระเยซูมองสิ่งนี้ตรงกันข้ามเลยนะครับพระเยซูมองสิ่งนี้ตรงกันข้าม จริงๆการมาพึ่งพาพระเจ้าวางใจในพระเจ้านะครับไม่ใช่ทรัพย์สินของในโลกนี้ เป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดนะครับ อาจารย์อภรก็พูดบ่อยๆว่าจริงๆมนุษย์ไม่ต้องการอะไรมากใช่ไหมครับกินอิ่มนอนอุ่น <laughs> กินอิ่มนอนอุ่นปลอดภัยแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นเรื่องจริงนะครับว่าเงินทองเป็นของมายาใช่ไหม ข้าวปลาคือของจริง อันนี้เป็นหม่อมราชวงศ์ท่านหนึ่งที่พูดไว้เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว ผมฟังรายการของ รายการ ไม่ใช่รายการเขาจะมีนักเขียนคนหนึ่งเขาใช้นามปากกาว่า คนปลายซอย <laughs> อยู่ในหนังสือพิมพ์ มติชนหรือไม่แน่ใจนะฮะแต่นี้เขาทำเป็นคลิปไงเขาก็จะมาพูดทุกเช้าฮะผมก็จะชอบฟังเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะ เงินทองมันเป็นของมายาแล้วก็ข้าวปลาเป็นของจริงนะเป็นของจริง ถ้าเรามีเงินทองมากมาย มากองอยู่แต่ว่าเวลานั้นไม่หาซื้ออาหารไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับเราจะกินเงินเข้าไปได้เปล่าไม่ได้กินทองเข้าไปได้ไหมไม่ได้ อย่างภาพที่เราเห็นเมื่อวันศุกร์เนี่ย รถไฟฟ้าปิด การจราจรติด ทุกคนมีเงินนะเรียกแก๊ปก็ไม่มา <laughs> เรียกแท็กซี่ก็ไม่มาไม่มีใครไปเลย เห็นนางบอกว่ามีลูกของเพื่อนเขาไปเรียนพิเศษต้องเดินกลับบ้าน8หรือ9กิโล9กิโล เพราะว่ารถไฟฟ้าปกติเขาจะต้องนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนพิเศษใช่ไหมครับแต่คราวนี้รถไฟฟ้ามันไม่วิ่งไงเขาต้องเดินกลับบ้านประมาณ8กิโล นั่นแหละครับเงินทองไม่ได้แบบมันจะช่วยได้ตลอดเวลา นั้นเราเห็นภาพเลย วันศุกร์มันเหมือนแบบ ผึ้งแตกรังหรือเหมือนมดแดงแตกรังเงี้ย เหมือนไม้ไปแหย่รังมดแดงแล้วมันแตกออกมาเงี้ยคนกระจายบนถนนนะครับแล้วก็ไม่สามารถเดินทางได้กรุงเทพเป็นอัมพาต คนจะไปสนามบินก็ใช้เวลานาน ไฟหรือเที่ยวบินต้องเลื่อนเวลากันนะฮะอันนี้แค่เป็นหนังตัวอย่างนะ เมื่อวันศุกร์เป็นแค่หนังตัวอย่างยังไม่ใช่ของจริง ถ้าของจริงยิ่งกว่านี้อีกต้องถามพี่เนียง ต้องถามพี่เนียงว่าของจริงหนักกว่านี้อีก7 ปีกรียุคใช่ไหมครับ7 ปีสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา จะยิ่งกว่านี้อีกนะฮะอันนี้แค่หนังตัวอย่างนะ หนังตัวอย่างเขาก็ถ่ายมุมสูงนะเขาบอกว่าเหมือนวันโลกาวินาศใช่ไหมครับที่เขาถ่ายตรงน่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่า โอ้โหคนเต็มถนน รถไปไม่ได้ใช่ไหมฮะมันเหมือนในฉากในหนังเลย นะเหมือนฉากในหนัง ถ้าพี่น้องเคยดู วันสิ้นโลกใช่ใช่มีหนังเรื่องวันสิ้นโลกแต่ก็สร้างมาจากพระคัมภีร์นี่แหละเขาเอาวิวรณ์เข้าไปสร้างนะครับว่า สิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้น แต่ไม่ให้พี่น้องกลัวนะครับเราวางใจในพระเจ้านะเชื่อวางใจในพระเจ้าว่า พระเยซูจะให้เราปลอดภัย เราจะไม่ได้เข้าสู่การพิพากษาแบบนั้น สิ่งเหล่านี้ไว้สำหรับคนบาปคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าคนที่ไม่ได้วางใจในพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นลูกของพระเจ้าจะไม่ได้เข้าสู่การทดลองแบบนั้นนะมั่นใจอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวไม่จบนะเรามาดูประการที่หนึ่งกันเลย <laughs> ใจที่จะมีความสุขได้นะครับ คือ ประการที่หนึ่งผู้มีใจยากจนย่อมเป็นสุข เพราะอะไรครับเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขามัทธิวบทที่5ข้อที่3ได้บอกว่าบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขา ความบกพร่องในภาษาเดิมใช้คำว่าความยากจนใช่ไหมครับ คือความขัดสนความยากจนความบกพร่องคือความไม่มีไม่เพียงพอนั้น ใครที่บอกว่าตัวเองขัดสน บกพร่องฝ่ายวิญญาณคือขัดสนในฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ นะครับพระเยซูบอกว่าคนนั้นจะเป็นสุขเพราะอะไรครับเพราะว่าเขา จะได้แผ่นดินสวรรค์ด้วยแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกมันพระเยซูสัญญาชัดเจนว่า คนที่ บอกตัวเองว่าบกพร่องฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับ เข้ามาพึ่งพาพระเจ้า นะครับเข้ามาพึ่งพาพระเจ้ามา ขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า นั่นก็แสดงว่าเขายอมรับว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมเหมือนเราที่อยู่นั่งตรงนี้เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราก็เข้ามาหาพระเจ้าเข้ามาแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้แผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกนะครับ ถ้าเรายอมรับในความขาดแคลนฝ่ายวิญญาณของเรา แล้วเราจะได้อาณาจักรสวรรค์ด้วยได้แผ่นดินของพระเจ้าเป็นรางวัลเป็นสิ่งที่ปลอบใจนะครับ และในพระธรรม2โครินธ์บทที่8ข้อที่9บอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมีเนื่องจากความยากจนของพระองค์ พระเยซูมั่งคั่งไหมครับ <laughs> พี่น้องไม่รู้เลยว่าพระเยซูมั่งคั่ง พระเยซูมั่งคั่งนะครับพระองค์เป็นถึงลูกของพระเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับ ลูกกับพ่อก็ ทรัพย์สมบัติพ่อก็เป็นของลูกอยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นพระเยซูมั่งคั่ง พระองค์ยอมเป็นคนยากจน เพื่ออะไรครับ เพื่อ เอาสิทธิของพระองค์มาให้กับเรา เอาสิทธิบุตรหัวปีของพระองค์นั้นนะมามอบให้กับผู้ที่วางใจในพระองค์ใช่ไหมครับ นั้นพระองค์จึง พระวจนะบอกว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ทรงยอมเป็นคนยากจน ยอมลงมาในแผ่นดินโลกที่พระองค์ทรงสร้าง ถ่อมใจลงมานะครับยอมเป็นคนยากจนนะ เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี ฝ่ายวิญญาณ เหมือนที่พระองค์ทรงประทานให้ใช่ไหมครับ พระเยซูสละบัลลังก์ของพระองค์ เพื่อเรา ก็ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เรากลัวได้อีกเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณพระเจ้า แม้ว่าในโลกนี้เราอาจจะยังดูไม่มีอะไรนะดูไม่มีอะไรแต่ว่า ถ้าเราติดต่อกับพระเจ้าจิตวิญญาณของเรา มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่นะฮะขอให้เราเชื่อว่า ชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนจิตวิญญาณที่เราเจริญรุ่งเรืองอยู่นะฮะ นั้นก็เมื่อเรายอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว เราก็ มีสิทธิในแผ่นดินของพระเจ้าคือแผ่นดินสวรรค์มันเราก็เป็นคนที่ มั่งคั่งนะฮะเรามั่งคั่ง มันเราอย่าไปเชื่อคำโกหกของมารว่าเราไม่มีอะไรเรามีความมั่งคั่งนะฮะในแผ่นดินสวรรค์เรามีความมั่งคั่งนะฮะ